กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Lady Pink แล้วนะคะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าผู้หญิงของเราเนี่ยนะคะ ปัญหา108เลยนะพี่ไทย
ครับ
และปัญหามันก็มีทั้งแบบหนักบ้างเบาบ้าง แต่วันนี้จัดหนัก
หนักเลยเหรอ
จัดหนักนี่คือโอ้โห เชื่อไหมคะปกติผู้หญิงเนี่ย
หมายถึงว่าพี่ผู้หญิงเข้ามานะอายุน้ำหนักเยอะมากหรือว่ายังไงน้ำหนักจัดหนักเนี่ย
จัดหนักคือโรคที่มาเนี่ยหนักเลย
โอ้โหเหรอ
จริงๆ คือปกติเนี่ยมดลูกต้องอยู่ข้างใน
อืม
อันนี้มันออกมาสวัสดีอยู่ข้างนอก
แน่
จริงๆ เอ้าพูดอย่างนี้หาว่าโม้เดี๋ยวไปคุยกับเขาเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับค่ะพี่นิธินันมาลานนท์หรือว่าพี่น้อย และพี่หทัยทิพย์จิ๋วน้อยหรือว่าพี่อ้อสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับพี่อ้อพี่น้อ
ผมสวัสดีครับสวัสดี
ะสวัสดี
ยสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนยังไงยังไงที่มันออกมาข้างนอกเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวอะไรที่มันออกมานะคือใครพี่เขาเหรอออกมาข้างนอก
อืม
ไม่ใช่พี่ด้านนี้พี่อ้อ
อ๋อถ้าคนนี้ออกมาข้างนอกเนี่ยผมจะไม่ปฏิเสธ
อันนี้พี่อ้อคือมดลูกปกติมันต้องอยู่ข้างในแต่ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ
มันเกิดปัญหาอะไรทำไมมันไปอยู่ข้างนอก คือมันเกิดอะไรขึ้นคะ
มันยื่นตัวออกมา <clears throat> แล้วเหมือนกับว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะของเคยอยู่ข้างในก็ใช่ไหมมันผิดปกติ
เอามัน ถูกเลยตกใจยังได้ยินนี่ยังตกใจอยู่เลย
ค่ะ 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 ก
ถ้าภาษาบ้านเราเขาเรียกว่ากระบังลมหย่อนใช่ไหม
็
กระบังลมมันหย่อนลงมาผัง
อืมใช่
ใช
ผืดอะไรมั่นหย่อนออกมาภายนอกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับอืม
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เวลาปัสสาวะหรืออะไรเงี้ยทำยังไงอะคะ
มันก็จะลำบาก <clears throat> ติดขัดนั่นแหละมันของมันอยู่ข้างในมันออกมามันก็เหมือนกับไปปิดทาง ท่อปัสสาวะ
แล้วเจ็บไหมคะคือ
ไม่เจ็บค่ะ
ถ้าปกติเนี่ยใช้ชีวิตปกติได้เลยไหมคะ
ปกติได้แต่ว่ามันก็เหมือนกับแค่เนี้ยติดขัดเรื่อง ฉี่หรือปัสสาวะเนี่ยมันจะไม่สะดวก
เป็นเป็นมานานหรือยังครับ
2 ปีกว่าได้แล้วค่ะ
หลังจากที่หลังจากที่ไม่ถึง2 ปีนี่คือปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ
มีปัญหาอะไรไหม เรื่องสุขภาพ
ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรเพิ่งมา2
อ๋อ
ปีนี้มีอย่างสิ่งที่ว่ามาแบบ
ค่ะ เหมือนกับว่ามันเป็นเยอะมากขึ้นมากขึ้นเราก็หงุดหงิดเหมือนกัน
อ่าฮะ แล้วพี่อ้อมมีน้องไหมมีอะไรไหม
มีค่ะสองคน
อ๋อมีลูกสองคน
ค่ะ
ตอนนั้นพี่มีลูกสองคนลูกสองคนมีปัญหาไหม
ตอนคนแรกยังไม่มีค่ะแล้วก็มาคนที่สองเนี่ยเริ่มแบบ
อ่า
ลูกได้แบบ2 ขวบ3 2 ขวบ3 ขวบเนี่ยเริ่มเป็น
อ๋ออืม
ค่ะเริ่มเป็น
ตกใจไหมตกใจไหม
ก็เครียดนะ
โอ้ครั้งแรกอะครั้งแรกที่
เครียดเลยแล้วไป
เครียด
มันโผล่โอ้
หาหมอเปล่า
ไม่ได้ไป
อ้าว
ไม่ได้ไปก็เหมือนกับทานยาแบบ อะไรอะชักมดลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมุนไพร อ่า
พวกว่านชักมดลูก
ก็
สมุน
พวกสมุนไพร
ว่านชักมดลูกใช่ใช่
เหมือนกับว่าทานแล้วก็ดีขึ้นแล้วพอไม่ทานมันก็
ครับ ก็พรวดลงมามัน
อาการก็เป็นอีก ค่ะแต่เหมือนกับตัวเองไงอะไม่ได้ทานยาต่อเนื่องด้วย
ค่ะคราวนี้มันเป็นหนักกว่าเดิมไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่น้อยเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับเขา
อืม
พอดีอย่างนี้ ผมอะไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านพี่สาวเขาเป็น
อืม
อืม
ประจำประมาณ 2-3 ปีแล้วล่ะ
อ่า อ่าอ่า
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไม่เคยได้คุยกันเรื่องว่าเราทำมาหากินอะไรกันเพราะเมื่อก่อนนี้ผมเป็นช่าง
ครับ ครับ
นะครับก็พาลูกน้องไปกินแต่ว่าพออยู่วันหนึ่งผมก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็ พี่เขาก็ถามผมว่าผมไปทำอะไรเดี๋ยวนี้ทำไมไม่มาบ่อยคืออะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เขาก็ผมก็บอกว่าไปผมทำซันคาร่า
อืมทำธุรกิจตัวหนึ่งอยู่
สมุนไพร
ตัวแทนผลิตภัณฑ์
ครับก็เป็นตัวนี้นะฮะที่เราคุย
ซันคาร่า
นี่
กันวันนั้นนะฮะ
รู้จักกันโด่งดังอย่างดี
อ่ะ
ครับ
ซันคาร่า
อธิบายสรรพคุณ
ครับ
ให้เขาฟัง
ก็คุยเรื่องของ
อ่า
คุยให้พี่อ้อฟัง
สรรพคุณ ไม่ของพี่สาว
อ๋
ให้พี่สาวเขา
ครับ
อค่ะ
เขาก็ถามคำหนึ่งว่าผู้หญิงที่มดลูกหลุดออกมาข้างนอกเนี่ยคือโผล่มาข้างนอกเลยเนี่ยช่วยได้ไหม
อ่า
อ่า
เอาเราตกใจสิเออ
มันเข้าทางเลยไม่ฮะเพราะดีผมเจอมีอยู่เคสหนึ่งอยู่ที่แซอ
อืม
แซอจังหวัดสระแก้ว
ครับ อรัญญประเทศ
อืม
คือผมเจอเคสแบบนี้แล้วหนึ่งเคส
ค่ะ
ก็ สั่งเราไปทาน2 กล่องก็ดีขึ้นแล้วก็สั่งไปที่10 กล่องเลย
คือสองกล่องปุ๊บไอ้ปัญหาที่มดลูกมันโผล่มาด้วยมันดีขึ้น
นะ ดีขึ้นใช่
สั่ง 10 กล่องเลยตอนนี้ไม่มีมดลูกแล้วนะ
ครับ <laughs> คือ
ไม่ใช่มันหุบเข้าไปแล้วมันไปเข้าที่ของมัน
มันไม่ อ่าปลูกเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
คือเคสนั้นน่ะเขาบอกว่ารักษาหมด ในกรุงเทพเนี่ย คือรักษาหมดไป200,000 กว่าบาท
โอ้โห
แล้วยังไม่ดีขึ้น
ก็ยังไม่หาย
ยังไม่หายครับก็เลยจะต้องผ่าตัด
ค่ะ
ทีนี้พอเขาได้ ดูรายการทีวีที่เราทำกันอยู่เนี่ยนะ
อืม
ค่ะ
ก็เลย ถามผมว่ามันจะช่วยได้ไหม
ค่ะ
ผมบอกต้องลองทุกอย่างต้องลองด้วยตัวเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ถึงจะรู้ผลใช่
ใช่
ค่ะ
ไหม พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอาไป2 กล่อง ปรากฏว่าเขาดีขึ้น แล้วเขาก็สั่งไป10 กล่องทุกวันนี้เขายังทานอยู่นะครับ
อืม
ทีนี้พอมาเจอเคสอย่างนี้ใช่ไหม
พี่อ้อ
คุณอ้อ
มันเจอเป็นเคสเดียวกัน
อ๋
สบาย
ใช่ป่ะ
อเข้า
เลย
ผม
ทาง
เข้า
ก็เข้า
เลย
ทางเลย
ทางเลยพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อย
ค่ะ
ท่านรองเจี๊ยบ ให้ผมไปหาเคสที่ลักษณะ คือมดลูกหลุดออกมาข้างนอก
เอามาแชร์ประสบการณ์ร่วมกัน
ไม่ใช่บอกให้ผมไปหาเคสหนึ่งเอาหนักๆเลยนะลุงหนวด
เอาแบบจัดหนักมานะลุงหนวด
จัดหนัก
จัดหนักเลยลุงหนวดก็ว่าอย่างนี้
จัดเบาไม่เอาเอาจัดหนัก
อันนี้ก็หนักเลยจริง
ผมก็พอดีจังหวะที่หลังจากที่ได้คุยกันหนึ่งวันใช่ไหมแล้วว่าเข้ามาที่บริษัทท่านรองบอกว่าให้ไปหาลุงหนวดเอาไปเอาเคสหนักๆเลยที่มดลูกหลุดออกมาเลย
ๆค่ะ ค่ะ
ก็พอดีได้ทางนี้
อื
คือท่านรองเนี่ยจะเอาตัวนี้มาทดสอบครับ
อ่าตอนทดลองพอดีแล้วทดสอบแล้วเป็นไงบ้าง
คาราพัด ใช่ ก็
รับประทานไป กี่กล่องกี่
ห้ากล่องแล้วค่ะ
ห้ากล่องแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้5 กล่อง
ก็ดีขึ้นอย่างที่เคยยื่นออกมา ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณ70%
โอ้โห
ที่หายเข้าไปแล้ว
เยอะนะ 70% เยอะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เยอะ
นะ
ดีขึ้น
ก็อีกนิดเดียวก็หมดแล้วอ่ะ
ใช่
ค่ะ
อืม
ก็คือว่าไอ้มดลูกหรือว่าไอ้ผังผืดที่มันยืดออกมานี่คือมันปรับเข้าไปปกติแล้ว
ค่ะ
ทานนี่คือทานยังไงคะ
ก็เช้าสองก่อนนอน2 เม็ดวันหนึ่งก็4
อ่า
เม็ดค่ะ
วันหนึ่งขอ4เม็ดก่อนเพราะว่าอาการหนักเนี่ยต้องเริ่ม
ค่ะ
4 เม็ดนี่
โดส 4 เม็ด
ค่ะ
คือกับ
คาราพลัส
คาราพลัสใช่
คาราพลัส
ใช่ใช่
ไหมครับ
ค่ะ
คือ ปกติเนี่ยถ้าเป็นไซคาร่าเนี่ย4 เม็ดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติถูกป่ะครับสำหรับคนที่ปกติก็ทาน4
ค่ะ
เม็ดอยู่แล้วถูกป่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้พอมาเป็นตัวเนี้ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะให้ทานแค่
2 เม็ด
2 เม็ด
สองแคปซูล
อ่า
เพราะมันก็เท่ากับ4เม็ดแล้วอ่ะ2เม็ด
ใช่ไหมก่อนนอน
ค่ะ
ใช่
นี่เท่ากับ4เม็ดซันคาร่า
แต่ทีนี้อันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงก็เลยเราก็ให้
เพิ่ม
บอก
4 เม็ด
โดสไป
ให้ทานเป็น 4 เม็ด
เลย
เพิ่ม
เลยนะ
double ไปเลย
ค่ะ
ใช่ มันก็ได้ผล
กี่กล่องนะเห็นผล
ห้าประมาณกล่องที่สามค่ะเริ่มรู้สึกว่ามัน
กระชับ
ค่ะ
อือหือ
โอ้โห
ค่ะกล่องที่สามอ่ะ
มันเริ่มดึง
กล่องที่3มันค่อยมันกระชับขึ้น
ค่ะ
แล้วชัดเจนเลย
ค่ะรู้สึกเองได้เลยค่ะ
อันนี้คือภายใน โอ้โหแล้วมันช่วยอะไรภายนอกเราบ้างไหมคะ
ก็จะนั่นก็ผิวพรรณเนี่ยผิวจากแต่ก่อนมันจะแห้งกว่านี้แห้งแล้วก็จะคล้ำกว่านี้ก็รู้สึกดีขึ้น
อืม
มัน
อ๋อ
ไม่แห้งเหมือนแต่ก่อน
ค่ะ
คือผมไปเจอเขาใหม่ๆนี่ก็
เออตอนแรกเป็นไงเจอตอน
ดำ
โอ้
แรก
ดูไม่ได้เลยใช่ไหม
โห
อืม
ดูไม่ได้ดูได้ไหม
อายุ37
ค่ะ
เนาะ
พี่ไทยอายุ37 แต่ว่า
อืม
โอ้ไปดูเจอใหม่ๆค่อนข้าง
อืม
เหมือน 50เลยนะ
ที่จะแก่มากอะแก่มากอะครับ
เหมือน 50นะฮะ37ไปดูเหมือน
นะ
ตอนนี้กลับมา28อีก
เออ
อืม
ครั้ง
นี
แต่ว่าพอหลังจากที่ทานไปเนี่ยเราก็มาเจอวันนี้รู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไปเยอะ
่
ค่ะ
เปลี่ยนไปเยอะครับ
ใช้เวลา
จริงๆนะอันนี้
เพราะว่า
เนาะเหมือนเราเป็นมานานด้วย
confirm
ผมจะไม่ค่อยได้เจอเขานะครับผมเวลาได้สินค้าไปเนี่ยท่านลองให้ไปฟรีนะ
ค่ะ
ให้ไปลองให้ไปเทสสินค้าฟรี
ค่ะ
นะครับเอาไปก็ไปให้พี่สาวเขาไว้
อ๋อ
ก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
แต่ปรากฏว่าพอมาเจอวันนี้ปั๊บเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
ค่ะ
เห็นบอกว่าคนข้างบ้านทักด้วยไม่ใช่ครับ
ค่ะเขาทักว่า
เขาทักว่าอะไรคะ
วันนี้ไปไหนอ่ะ
เหมือนกับว่าดูขาวขึ้น
ขาวขึ้น
ก็ทั้งที่เราก็ทำอะไรปกติ
เอาจริงนะ เออ
ปกติคือขับมอเตอร์ไซค์อะไรโดนแดดโดนอะไรตลอดปกติอ่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้
แต่มันดีขึ้น
ต้องห้ามอะไรไหมต้องห้ามรับประทานห้ามรับประทานนี่ห้ามไหมหรือว่าคุณกินได้
เออ
อืม
สารพัดทุกอย่าง
อ๋อก็มี
ยังไงคะ เด็กและสตรีมีครรภ์
พวกของดอง ครับอันนั้นห้ามแน่นอนอยู่แล้วครับ
อันนี้ห้ามแน่นอนอ่ะ
อ๋อ
ฮะแล้วก็เป็นของหมักของดองนะฮะ
อืม
ก็ควรงดได้ก็ควรงดก่อน
ควรงด
ใช่
ของ
ดีกว่า
ใช่ครับ
แสลงอ่ะของ
อ่า
เป็น
ไม่ดีเออนะคะ
พวกน้ำมะพร้าวหรือว่าอะไรพวกนี้ที่
ถ้าคุณอยากจะให้มันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับผม
นี่ไงนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละค่ะคือเป็นอีกหนึ่งเคสที่เขาบอกว่าคือมันหนักจริงๆนะคุณผู้ชมมดลูกมันควรจะอยู่ข้างในแต่ปรากฏว่ามันอยู่ข้างนอกแล้วเวลาคุณจะปัสสาวะ มันค่อนข้างที่จะยากลำบากและใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะลำบากมากเลยจริงๆแต่วันนี้ปรากฏว่าแต่คือต้องบอกว่าพี่อ้อเนี่ยทนทุกข์ทรมานมากว่า 2-3 ปีใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
2-3 ปีที่ต้องทนทุกข์ทรมานนะแล้วก็ลองมาทุกอย่างแล้วแต่ไม่หายแต่วันนี้มาพบกับคาราพลัสนะคะเพียงแค่ไม่กี่กล่องเห็นผล 70% ที่บอก
ค่ะค่ะ
สุดยอดมากๆพี่ไทย
ครับ
นะคะเอาละค่ะโอ้โหวันนี้ละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเลยใครก็ตามที่คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพแล้วคุณรักษาทุกวิถีทางคุณอย่าเพิ่งท้อค่ะเพราะวันนี้เรามีตัวช่วยดีๆนะคะที่ช่วยเรียกได้ว่าเป็นการช่วยคุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วยังมีเรื่องของความสวยงามเปล่งปลั่งผิวพรรณดีขึ้นอีกด้วย
แม่ถ้าเขาไม่เจอผู้ชายคนนี้ก็คงจะไม่
นั่นไง
อ่า
นั่นไง
ครับ
ดวงเราจะได้เจอกัน
ใช่ เนื้อคู่
นะฮะ
ดวงสมพงษ์
กันไง
เออไม่ใช่นะ
แต่งเมื่อไหร่บอกนะไม่ใช่ อ้าววันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะโหขอบคุณมากเลยค่ะทั้งพี่น้อยและพี่
อ่ะ
ค่ะขอบคุณค่
อ้อค่ะขอบพระคุณ
ครับผมขอบคุ
ขอบคุณ
ะ
มาก
มากพี่น้อย
ณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้อครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะคะถ้าใครเป็นโรคอะไรก็ตามเนี่ยอย่าเพิ่งท้อคุณต้องลองก่อนค่ะว่าของดีอยู่ข้างหน้าคุณแล้วนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกับรายการ Lady Pink เรา4คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ปัญหาภายนอกที่จะเจอนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของผิวค่ะ ปัญหาภายในก็จะเป็นเรื่องของการคันอักเสบภายในท่อปัสสาวะ
เวลาปวดประจำเดือนค่ะ จะมีอาการปวดท้องมากๆเลยค่ะ แล้วก็บริเวณหน้าอกเนี่ยก็หย่อนคล้อยด้วย
มดลูกอักเสบ ช่องคลอดไม่กระชับ ปัสสาวะก็กระปิดกระปอย
ผู้หญิงอย่างเราต้องเผชิญกับปัญหาทั้งภายนอกและภายในที่หลากหลาย คารพัฒจัดการได้
อาการคันอักเสบมีกลิ่นก็หาย ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลโดยไม่ต้องพึ่งกลูตาไทโอนเลยล่ะค่ะ
อาการปวดท้องเวลามีประจำเดือนแล้วก็ตกขาวไม่เป็นแล้วค่ะ และที่ดีใจมากๆเลยนะคะ คือหน้าอกค่ะเต่งตึงขึ้นค่ะ
ตอนนี้ปัญหามดลูกอักเสบ ปัสสาวะกระปิดกระปอย ก็หาย
คาราพลัส7คุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ 100%
คาราพลัสเอาอยู่ค่ะ
ขอบคุณคลาร่าพลัส
คาราพลัส โดนใจจริงๆค่ะ
ผิวสวย หน้าใส ภายในกระชับ ดับกลิ่น คาราพลัสสูตรใหม่ เข้มข้นกว่าเดิม
คาราพลัส7คุณค่าสารสกัดจากธรรมชาติ 100% สูตรใหม่เข้มข้นกว่าเดิม ปกติ 1 กล่อง 690 บาท พิเศษ 4 กล่องเพียง 2,760 บาท แถมฟรีทันที 1 กล่องเท่านั้น